รีวิวสมาร์ทวอชที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวย แบตอึด ฟังก์ชันสุขภาพครบครัน และยังออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำอีกด้วย นี่คือ Amazfit GTR4 และ Amazfit GTS 4 เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทวอชนะครับมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันถึง 2 รุ่นด้วยกัน นี่คือสมาร์ทวอชแบรนด์ Amazfit ครับ แบรนด์นี้นะครับถือเป็นแบรนด์สมาร์ทวอชระดับ top 5 ของโลกนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมาก และเขาก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างในสตูดิโอผมเองเนี่ยก็มีลู่วิ่งที่เป็นของ Amazfit อยู่นะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ ในเรื่องของสมาร์ทวอชนะครับ Amazfit ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับ top ของโลกนี้ โดยเฉพาะสมาร์ทวอชในโหมดที่เป็นแฟชั่น หรือโหมดที่เป็น Utility Smart Watch นะครับ ก็คือมีรูปทรงสวยงามนะฮะใช้งานได้จะแต่งตัวแบบไปทำงานแต่งตัวสวยๆหล่อๆ ก็ใส่ได้นะครับ เข้ากับชุดได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีฟังก์ชันในการทำงานเพื่อสุขภาพแบบครบๆเลย มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าต่างๆ ได้แบบทุกฟังก์ชัน แถมยังใช้ออกกำลังกายได้อีกด้วยโอ้โหมีการตรวจวัดตำแหน่งอย่างแม่นยำ GPS แม่นยำมากๆนะครับ นี่คือสมาร์ทวอชจาก Amazfit 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกคือ Amazfit GTR4 และอีกรุ่นหนึ่งคือ Amazfit GTS 4 นะครับ ถือเป็น GT Series ทั้ง 2 รุ่นที่ดีไซน์สวย แล้วก็มีฟังก์ชันครบครันจริงๆ 2 รุ่นนี้นะครับเขาจะมีฟีเจอร์การทำงานที่คล้ายกันมากๆ ต่างกันแค่ดีไซน์และปริมาณแบตเตอรี่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไปดูรีวิวแบบพร้อมๆ กันเลยครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่รุ่น Amazfit GTR4 ก่อนนะครับ GTR4 เนี่ยเขาจะมีรูปทรงตัวเรือนและหน้าปัดนะครับ เป็นแบบทรงกลม วัสดุที่ใช้ทำกรอบหรือว่าเฟรมของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับขนาด 1.43 นิ้วนะครับ ตัวกระจกหน้าจอจะเป็น Tempered Glass นะครับซึ่งมีการเคลือบ Anti Fingerprint นะครับเพื่อป้องกันรอยนิ้วมือ แล้วตัวขอบด้านข้างเครื่องเนี่ยตรงบริเวณหน้าปัดทั้งหมดนะครับก็จะมีการเคลือบหรือทำสีเป็นแบบ AG Anti Glare นะครับเพื่อให้ใช้งานแล้วไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับด้านหลังเครื่องนะครับตรงที่เป็นกระจกสำหรับใส่เซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆในร่างกายเรานะครับเขาจะเลือกใช้เป็นกระจกแบบ Ultra Thin ซึ่งมีความบางเพียง 0.4 มิลลิเมตรนะครับเพื่อให้เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยสามารถวัดค่า ในร่างกายของเราได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น ปุ่มกดสั่งงานนะครับจะมี 2 ปุ่มก็คือมีปุ่มที่เป็นปุ่มหมุนเหมือน digital crown นะครับ1ปุ่ม แล้วก็มีปุ่มกดอีก 1 ปุ่ม เพื่อใช้ในการสั่งงาน เราสามารถ custom ได้นะครับว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานอะไรได้บ้างนะครับน้ำหนักเบามากๆเลย ตัวเรือนเนี่ยทั้งหมดนะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 34 กรัมเท่านั้นใส่สบายมากๆ แล้วยังสามารถกันน้ำได้ถึงระดับ 5 ATM นะครับคือถ้าลงน้ำลึกเนี่ยสามารถลงได้ลึกถึง 50 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นใส่ว่ายน้ำได้สบายมากๆเลยครับรุ่น GTR4 ตัวนี้นะครับจะมี 3 สีและวัสดุของสายเนี่ยให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน โดยแต่ละสีก็จะมีวัสดุสายที่แตกต่างกันนะครับ อย่างตัวแรกนี่ก็คือ Super Speed Black นะครับ Super Speed Black ตัวนี้จะเป็นสายยางสีดำแต่ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินออกทองทองนิดๆนะครับ ตัวสายยางสีดำเนี่ยเขาเรียกวัสดุนี้ว่า Fluoroelastomer โอ้โหชื่อเท่มากๆเลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งครับ Vintage Brown ตัวนี้นะครับจะเป็นสีที่เป็นสายหนังแท้สวยงามมากๆนะครับจะเป็นหนังสีน้ำตาล ถ้าใครทำงานออฟฟิศบ่อยๆ หรือแต่งตัวหล่อๆใส่สูทผูกไทคุณต้องเลือกสีนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นสายลุยน้ำหรือว่าเล่นกีฬาทางน้ำเลยนะครับ คุณต้องเลือกเป็น Racetrack Grey ตัวนั้นจะเป็นสายไนล่อน แล้วก็ตัวเรือนเป็นสีดำครับ Amazfit รุ่น GTR4 ตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ในตัว 475 มิลลิแอมถ้าคุณใช้งานในโหมดทั่วๆไปคือใช้หลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วคุณจะใช้งานได้ประมาณ 14 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าคุณออกกำลังกายเป็นสายแบบเล่นกีฬาออกกำลังกายทุกวัน แบตเตอรี่ก็อาจจะลดลงนะครับ เหลือประมาณ 7 วัน แต่เขามีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะ ถ้าคุณเปิดโหมดประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะลดความสว่างของหน้าจอหรือลดการแสดงสีสันของลงนะครับ แสดงเฉพาะตัวหนังสือหรือข้อความเฉยๆนะครับ ตัวนี้คุณจะใช้งานได้นานถึง 24 วันเลย หรือถ้าคุณต้องการประหยัดกว่านั้น คุณไปเปิดเป็น clock mode เลย คือไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอื่นเลย เอาไว้ดูเวลาอย่างเดียว ตัวนี้ใช้งานได้นานถึง 50 วันเลยทีเดียว เราสลับมาดูดีไซน์ของอีกรุ่นหนึ่งกันบ้างนะครับ นี่คือ Amazfit GTS 4 นะครับ ถ้าเป็น GTR ตัว R หมายถึงคำว่า round ก็คือทรงกลมใช่ไหมครับ GTS ตัว S ก็จะหมายความว่า square ครับ รุ่นนี้จะมีดีไซน์รูปทรงหน้าจอและตัวเรือนเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่เป็นสี่เหลี่ยมขอบมนนะครับ จะมีขอบโค้งๆหน่อย เขาก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันระหว่าง GTS กับ GTR แถมยังกำหนด position ที่แตกต่างกันไปด้วย ผมว่า GTS เนี่ยเขาจะมีตัวเรือนขนาดเล็กนะครับ ความบางเบาและขนาดเล็กกระทัดรัดของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชาย ควรจะเป็นผู้ชายที่แบบผอมๆ บางๆ เท่ๆ หน่อย ตัวเล็กๆ หน่อย <laughs> นะฮะ เน้นความบางเบาแบบนี้นะครับ ตัว body ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนเช่นเคย หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ขนาด 1.75 นิ้ว สังเกตว่าตัวเลขเนี่ยมันจะดูแตกต่างกันนะครับ 1.75 แต่มีขนาดเล็กกว่า GTR 4 ที่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.43 เพราะว่าพอเป็นหน้าปัดทรงกลม มันจะได้พื้นที่เยอะกว่า ตัวนี้เป็นหน้าปัดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเสียพื้นที่ด้านข้างไปนะครับ ปุ่มกดมีอยู่แค่ปุ่มเดียวเลยเป็น digital crown ตรงกลางนะครับ ไม่ได้มีปุ่มเสริมเพิ่มขึ้นมา พอเขามีขนาดที่เล็กกว่า เขาก็จะมีแบตเตอรี่ที่น้อยกว่าด้วย รุ่น GTS 4 ตัวนี้จะได้แบตเตอรี่แค่ 300 มิลลิแอมป์นะครับ อายุการใช้งานก็จะน้อยลง คือถ้าใช้งานในโหมดทั่วๆไปจะได้ประมาณ 8 วัน ถ้าคุณเล่นกีฬาหรือใช้งานอย่างหนัก คุณจะใช้ได้ประมาณ 4 วัน มีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ใช้งานได้ 16 วัน หรือถ้าใช้งาน Clock Mode ดูเวลาอย่างเดียวได้ 30 วันเลย รุ่นนี้จะมีให้เลือก 4 สีด้วยกันนะครับ โดยที่ 3 สีจะเป็นสายยางนะครับ ที่เรียกว่า Fluoro Elastomer นะครับ จะมีสี Infinite Black สี Misty White นะครับ แล้วก็สี Rosebud Pink 3 สีนี้จะเป็นสายยางนะครับ และปิดท้ายด้วยสี Autumn Brown นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไนล่อนครับ สมาร์ทวอชของ Amazfit ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้ง GTR 4 และ GTS 4 นะครับ เขาจะมีความแตกต่างกันเฉพาะเท่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องของดีไซน์และก็ปริมาณแบตนะครับ ส่วนฟีเจอร์ฟังก์ชันการทำงานคุณสมบัติต่างๆ เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ จากตรงจุดนี้ไปผมจะรีวิวแบบคู่ไปเลย เริ่มต้นจาก Watch Face ก่อนเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มี Watch Face หรือว่ารูปแบบของหน้าจอเนี่ยให้เลือกใช้งานนะครับ ปรับแต่งได้เยอะถึง 200 กว่าแบบเลยโอ้โห เป็นแบบที่คุณสามารถ custom เองนะครับ จะปรับแต่งตามใจชอบของคุณเองได้ถึง 15 แบบ แล้วก็มี Watch Face ที่เป็นแอนิเมชันหรือแบบเคลื่อนไหวได้ด้วย ตัวนี้มีให้เลือกถึง 30 แบบเลยนะครับ แล้วเวลาเราเลือก Watch Face ตัวไหนนะครับ พอหน้าจอเขา dim ลงเขาเข้าสู่โหมด Sleep เขาจะมี Always on Display ซึ่งมันจะเป็น pattern เดียวกันกับ Watch Face ที่เราเลือกใช้งานอยู่ อันนี้ถือว่าออกแบบได้ดีมาก ต่อมาคือเรื่องของพิกัดดาวเทียมนะครับหรือว่า GPS นะครับสมาร์ทวอชของ Amazfit ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับทั้ง GTR 4 และ GTS 4 นะครับเป็นสมาร์ทวอชที่มีระบบ GPS ที่แม่นยำสูงมากๆนะครับเขาใช้คำว่า High Precision เลยนะครับ โดยที่ระบบ GPS ของเขานะครับสามารถรับสัญญาณแบบ Dual Band ก็คือรับ 2 ช่องสัญญาณ ซึ่งจะทำให้ความแม่นยำในการระบุพิกัดทำได้แม่นยำยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แถมในโลกนี้นะครับมีระบบดาวเทียมกี่ระบบก็ช่าง รุ่นนี้รองรับหมดครับ <laughs> ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เรามี GPS ของสหรัฐอเมริกา เรามี GLONASS ของรัสเซีย เรามีกาลิเลโอของยุโรป เรามี QZSS ของญี่ปุ่น เรามีเป๋ยโตของจีน แล้วเราก็ยังมีเนวิกของอินเดียอีกนะครับ ทั้ง 6 แพลตฟอร์มนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถรับสัญญาณได้หมดเลย จึงทำให้ได้พิกัดในการจับสถานที่ที่เราวิ่งไปออกกำลังกาย เราไปอยู่ตรงไหนก็ตาม จับได้แม่นมากๆ แล้วมีฟีเจอร์เยอะมากมาย อย่าง Route Import นะครับ เราสามารถ Import ไฟล์เส้นทางการออกกำลังกายของเรา ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zepp นะครับ เข้ามาในตัวเรือนได้ คุณไปออกกำลังกายเป็นหมู่คณะเนี่ย คุณโหลด route เดียวกันเข้าไปใช้งานได้เลย มี Real Time Movement Tracking นะครับ track เส้นทางที่เราออกกำลังกายวิ่งไป บนหน้าจอตีเป็นเส้นแบบนี้ให้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี Direct Return Navigation ทำให้เราเห็นเส้นทางกลับไปจุดแรกที่เร็วที่สุดได้ พูดถึงการออกกำลังกายนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มีโหมดการออกกำลังกายให้คุณเลือกใช้งานในเครื่องนี้มากถึง 150 หมวด บวกบวกเข้าไปอีกนะครับ แล้วถ้าเป็นการออกกำลังกาย 8 ชนิดที่เขาสามารถทำ auto ได้นะครับ คุณไม่ต้องตั้งค่าเลย คุณแค่ออกกำลังกายใน 8 รูปแบบนี้ เขาจะบันทึกการออกกำลังกายให้คุณโดยอัตโนมัติเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีวิ่งวิ่งนี้จะเป็น outdoor วิ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิ่งบน treadmill ก็ได้ จะเดิน indoor outdoor ได้หมดนะครับ จะเป็นว่ายน้ำหรือว่าปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าเครื่องออกกำลังกายประเภท elliptical นะ เครื่องที่แบบว่าขึ้นไปโยกนะฮะ แล้วก็พวกเครื่องดึงนะที่เป็น row machine 8 อย่างนี้เนี่ยคุณไม่ต้องตั้งค่าใดๆเลยครับ คุณเริ่มออกกำลังกายเมื่อไหร่ ระบบจะบันทึกให้โดยอัตโนมัติทันทีสำหรับสมาร์ทวอทช์2รุ่นนี้นะครับเขาจะมีโหมดที่ชื่อว่า Smart Strength Training นะครับ โหมดนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อของคุณ โดยที่คุณใช้สมาร์ทวอทช์2รุ่นนี้นะครับออกกำลังกายไปนะครับเขาจะเก็บบันทึกค่าต่างๆเอาไว้นะครับในแอปเนี่ยเขาจะมีคำแนะนำนะครับบนหน้าจอด้วย แนะนำว่าคุณควรจะออกกำลังกายแบบนี้เพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่ ถึงจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อคุณได้นะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ตามมาในแอปพลิเคชันภายหลัง ผมก็เลยยังไม่มีภาพประกอบให้คุณดูนะครับ แต่ว่าเขาจะมีมาอย่างแน่นอน และมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Peak Beats นะครับ เป็นวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลหลังจากการออกกำลังกายของคุณนะครับ ว่าคุณจะออกกำลังกายไปช่วงหนึ่งคุณได้ใช้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยตามออกซิเจนที่คุณได้รับนะครับ หรือว่าการใช้งานออกซิเจนในปอดของคุณเนี่ยคุณออกกำลังกายเต็มที่หรือยัง แล้วคุณพักพอไหมในแต่ละช่วงที่คุณหยุดพัก ถ้าคุณพักน้อยไปเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ออกมาบอกแล้วฮะทำให้เราสามารถรู้ว่าการออกกำลังกายแต่ละครั้งของเราเนี่ยเราทำเกินขีดกำหนดที่ร่างกายเราจะควรทำหรือเราทำน้อยเกินไปจนกระทั่งเราออกแล้วไม่ได้ผลหรือเปล่า ตัวนี้ช่วยได้มากครับ ในเรื่องของการวิ่งนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาวิ่งออกกำลังกายเราก็จะวิ่งคนเดียวเนาะเราไม่ค่อยได้ไปกับเพื่อนหรอก เวลาวิ่งคนเดียวมันจะเบื่อนิดนึงครับ ทีนี้ในสมาร์ทวอทช์2รุ่นนี้นะฮะทั้ง GTR 4 และ GTS 4 ของ Amazfit นะครับเขาจะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Virtual Pacer แข่งกับใครไม่ได้ก็แข่งกับตัวเองนี่แหละครับ Virtual Pacer คือการนำเอาข้อมูลสถิติเก่าในการวิ่งของคุณเองนี่แหละ มาแข่งกับตัวคุณเอง คุณจะต้องเอาชนะสถิติเดิมของคุณให้ได้ทำทุกอย่างให้มันดีกว่าครั้งที่แล้ว แล้วคุณก็จะสนุกกับการวิ่งคนเดียวมากยิ่งขึ้น หรือถ้าคุณไปลง track วิ่งในสนามเลยนะครับ ก็จะมีโหมดที่เรียกว่า track run mode นะครับ ตัวนี้สามารถเก็บ lap time นะครับ เวลาต่อรอบ เก็บ distance ระยะทางที่วิ่งไป แล้วก็ average pace ความเร็วเฉลี่ยในการวิ่งของคุณในสนามได้ จากเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เรามาถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพกันบ้างนะครับ Amazfit นะครับทั้งรุ่น GTR 4 และรุ่น GTS 4 นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจวัดค่าต่างๆ ในร่างกายเรานะครับ เพื่อให้เราดูแลสุขภาพได้นะครับเขามีเซ็นเซอร์ตั้งแต่ Dual LED นะครับมาจนถึงเซ็นเซอร์ 4PD Bio Tracker 4.0 PPG ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจดู heart rate เขาจะดูแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ เพื่อจะเก็บบันทึกค่าอัตราการเต้นของหัวใจเราให้เป็นประวัติสุขภาพเราได้ แล้วก็วัดออกซิเจนเซนเซอร์ครับ SpO2 นะฮะ อันนี้ก็วัด 24 ชั่วโมงเหมือนกัน เพื่อเก็บเป็นสถิติแล้วให้เรารู้ว่าสุขภาพของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแค่ไหน แล้ววิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ คุณสามารถเลือกเมนูที่ชื่อว่า One Tap Measuring นะครับ ตัวนี้จะสามารถวัดค่าถึง 4 อย่างในการกดแค่ครั้งเดียวนะครับ วัดอะไรบ้าง วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดออกซิเจนในเลือด แล้วก็วัดอัตราความเครียด นี่วัดความเครียดในหัวเราได้ด้วย แล้วก็วัด breathing rate จังหวะการหายใจของตัวเรานะครับทำได้ 4 อย่างในคำสั่งเดียวเลย แล้วพอถึงเวลานอนนะครับ เราก็สามารถทำ sleep monitoring ได้ด้วยนะครับ ตรวจวัดคุณภาพในการนอนของเรา เขาทำได้ถึงขนาดที่ว่ามี sleep breathing quality ได้ด้วยนะครับ ดูจังหวะหายใจในการนอน ซึ่งถ้าเกิดเรานอนกรนมากๆ หรือมีภาวะการหยุดหายใจในขณะหลับ อย่างเช่น sleep apnea นะครับ ตัว smart watch ตัวนี้ก็สามารถแจ้งเตือนเราผ่านแอปพลิเคชันทำให้เราสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ ในระหว่างวันที่คุณใช้งานสมาร์ทวอทตัวนี้นะครับเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า PAI PAI คือ Personal Activity Intelligence คือสมาร์ทวอทตัวนี้นะครับจะทำการเก็บบันทึกทุก Activity ของคุณเลย คุณจะเดินจะยืนจะนั่งจะพักผ่อน จะหายใจเข้าออกมีความเครียดมากน้อยแค่ไหน เขาจะเก็บบันทึก Activity ทั้งหมดนี้ แล้วเอามาพลอตแล้วประเมินออกมาว่าสุขภาพของคุณนะครับในการทำงานการใช้ชีวิต คุณมีสุขภาพดีแค่ไหน ต้องพักผ่อนมากขึ้นหรือเปล่า ต้องลดความเครียดลงไหมนะครับ ตัวนี้จะช่วยบอกได้ เขาจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ชื่อว่า breathing exercise เป็นฟังก์ชันในการฝึกหายใจ หลายคนอาจจะงงมนุษย์เรานี่ต้องฝึกหายใจด้วยเหรอ ทุกเมื่อชั่วขณะเนี่ยเราก็หายใจกันอยู่ตลอดเวลาแล้ว เชื่อไหมครับว่าบางคนหายใจผิดวิธี อ่ะผมให้คุณทดสอบดูง่ายๆนะครับ ถ้าคุณหายใจเข้าพุงต้องป่อง หายใจออกพุงต้องแฟบ คุณลองเช็คตัวเองดูครับ คุณอาจจะผิดก็ได้ ถ้าผิดนะ ไปซื้อสมาร์ทวอทตัวนี้มาแล้วมาฝึกหายใจซะ พิเศษสำหรับสาวๆ และคุณผู้หญิงทุกท่านนะครับ เขาจะมีการ track รอบประจำเดือนให้กับคุณผู้หญิงด้วยนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่า menstrual cycle tracking ครับ เข้าไปใช้กันได้ ในการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ Amazfit ทั้ง GTR 4 และ GTS 4 นะครับ ถ้าในเรื่องของการรับสายโทรเข้าโทรออกเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ คือเขาจะมีไมโครโฟน แล้วก็มี speaker อยู่ที่ตัวสมาร์ทวอชนะครับ คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ย คุณใช้สมาร์ทวอชตัวนี้นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ รับฟังเสียงก็ชัดเจนดี พูดคุยกลับไปก็เสียงชัดเจนดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ หรือบางทีคุณเล่นเพลงผ่านหูฟังบลูทูธผ่านโทรศัพท์มือถือ คุณใช้สมาร์ทวอชตัวนี้เป็น Music Control ก็ได้นะครับ จะเล่นเพลงหยุดเพลง เล่นเพลงต่อไปสลับเนี่ยสั่งงานได้จากสมาร์ทวอชตัวนี้เลย แล้วเวลาคุณออกกำลังกายนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเอามือถือไปนะครับสองรุ่นนี้เนี่ยเขามี storage อยู่ภายในด้วยนะ เขาจะมีพื้นที่ให้คุณสามารถใส่เพลงเข้าไปในตัวสมาร์ทวอทได้ 2.3 กิกครับ โหลดเพลงเข้าไปในสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ แล้วเชื่อมกับหูฟังบลูทูธแล้วคุณวิ่งออกกำลังกายไปเลย โดยที่ไม่ต้องเอามือถือไปด้วยได้ครับ ในเรื่องของความบันเทิงอื่นๆนะครับ คุณก็จะมีเกมเล็กๆ เป็นมินิเกมนะครับให้เล่นบนสมาร์ทวอทช์ได้นะครับ บางทียืนรออะไรอยู่ คุณก็เล่นเกมเล็กๆ ไปพลางนะครับ หรือว่าจะลงแอปอื่นๆนะครับ เพื่อเชื่อมโยงกับการใช้งานกับสมาร์ทโฟน ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับ เป็นไงครับ ฟีเจอร์ทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับ สามารถทำได้กับ Amazfit ทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย Amazfit GTS 4 และ Amazfit GTR 4 2 รุ่นนี้คุณเลือกเลยครับว่าคุณชอบดีไซน์แบบกลมหรือแบบเหลี่ยม เรือนเล็กหรือเรือนใหญ่ อยากได้แบบบางเบาก็เลือกให้ตรงรุ่นเลย ได้เวลาบอกราคาแล้วนะครับ Amazfit GTS 4 นะครับ 6,990 บาทครับ และ Amazfit GTR 4 ครับ 7,190 บาท ราคาใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย คราวนี้แล้วแต่ชอบแล้วว่าดีไซน์ไหนเหมาะกับใครนะครับ แล้วก็สายชนิดไหนเหมาะกับ activity ที่คุณใช้งานนั่นเอง ไปหาซื้อทั้ง 2 รุ่นนี้ได้นะครับ ที่ช่องทางออนไลน์ดังต่อไปนี้เลย เป็น Official Store ของ Amazfit นะครับ ทั้ง Shopee และ Lazada ผมจะใส่ลิงก์ไว้ทั้ง 2 แห่งนี้ให้ด้านล่าง ใครสนใจนะครับ เข้าไปสั่งซื้อได้เลย นี่คือ Amazfit GTS 4 และ Amazfit GTR 4